สำหรับใครที่อัปเดต iOS 16 แล้วเนี่ย มันใช้ฟีเจอร์แปลภาษาไทยไม่ได้เนี่ยทำอย่างไงดีนะ มาคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำมาตั้งค่าเองง่ายๆนะครับ ทาง iOS 16 เนี่ยฟีเจอร์แปลภาษาเขารองรับภาษาไทยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากใช้ภาษาไทยง่ายๆเนี่ย ก็ไปอัปเดตได้ที่ iOS 16 ตรงนี้เลยนะครับ ที่รายการซอฟต์แวร์อัปเดต แต่ถ้าใครไม่ได้เนี่ยมาดูซิว่าเราลืมตั้งอะไรไปหรือเปล่า อย่างแรกให้เพื่อนๆไปตั้งค่าภาษาและภูมิภาค ให้ตั้งเป็นประเทศไทยเรานะครับ เข้าไปตั้งได้เลยที่การตั้งค่า ต่อมาก็จะเป็นการจัดการภาษานะครับ ไปที่แอปแปลภาษาได้ที่การตั้งค่าเลยนะ โดยให้เพื่อนๆไปเลือกดาวน์โหลดภาษาไทยได้เลยนะครับ หรือจะกดแปลภาษาแล้วก็ดาวน์โหลดนะตอนนั้นก็ได้ สำหรับใครที่จะอัปเดต iOS 16 เนี้ยต้องตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ารับได้ไหม แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว